การปรับพฤติกรรม เพื่อที่จะรับมือกับโรคลมชักทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ ซึ่งเขาเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อที่จะป้องกันโรคลมชักนั่นเองนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับสำหรับ โรคลมชักนั้นก็เกิดจากการทำงานของเซลล์ประสาทที่มีการเชื่อมต่อกันมากเกินไป โดยเกิดจากการเสียสมดุลของสารสื่อประสาทนั่นเองนะครับ อาการชักที่แสดงออกมาของผู้ป่วยแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกลุ่มเซลล์ประสาทที่ผิดปกติในบริเวณสมองนะครับ สำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคลมชักนั้น ก็อาจจะใช้ยากันชัก ปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวัน รับประทานอาหารแบบคีโต หรือการผ่าตัดนะครับ ซึ่งผู้ป่วยก็สามารถที่จะรับมือกับโรคลมชักได้ง่ายๆ เพียงปรับพฤติกรรมดังต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการอดนอนรวมถึงการนอนดึก 2. หลีกเลี่ยงการรับประทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสม และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. หลีกเลี่ยงการขึ้นที่สูงที่มีโอกาสพลัดตกลงมาได้ 4. หลีกเลี่ยงการทำงานที่เกี่ยวข้องกับของมีคม หรือเครื่องจักรกลที่สามารถทำให้เราเกิดอันตรายได้ ถ้าเรามีอาการชักในบริเวณนั้น 5. หลีกเลี่ยงกีฬาบางประเภทนะครับ เช่นการชกมวย ยิมนาสติก ปีนเขา ดำน้ำ ว่ายน้ำระยะไกล หรือว่ายน้ำที่ไม่มีคนดูแลอย่างใกล้ชิด กีฬาผาดโผน ยิงปืน เป็นต้น หลีกเลี่ยงการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ ลำคลอง หรือแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยงในการจมน้ำได้ หลีกเลี่ยงการนอนในท่าคว่ำ หลีกเลี่ยงการขับรถ หลีกเลี่ยงการทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุให้ความร้อน เช่นเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า เป็นต้น ตรงนี้นะครับก็เป็นการปรับพฤติกรรมที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมชักนั่นเอง